อยากมาโชว์ฟังก์ชันนี้ให้ได้ดูมากๆ แค่โบกก็เปิด โบกปิด เจ้าตัวนี้คือไฟฉาย Wuben E เจ็ด ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะ เขาจะมาพร้อมกับคลิปพกที่สามารถเหน็บกางเกงเหน็บกระเป๋าได้ แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้ด้านบน กดเพื่อเปิด กดค้างสว่างกลาง สว่างสูง แล้วก็กลับมาเหมือนเดิม กด สอง ครั้งเป็นโหมดเทอร์โบ กด สาม ครั้งเป็นไฟ strobe ซึ่งความน่าสนใจคือตัวอุปกรณ์เสริมที่เราต้องกดเพิ่มขึ้นมา ใครที่ไปกดเซตอุปกรณ์เสริมเนี่ยต้องกดไฟฉายด้วยนะครับ ถ้ายังไม่มี มาดูพระเอกของเราก่อนเลยตัวเนี้ยเขาจะเป็นตัวเซ็นเซอร์มาพร้อมกับสาย Type C ให้เราเสียบที่ตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็เสียบต่อที่ตัวไฟฉาย หลังจากนั้นเวลาเราจะสั่งการไฟฉายเราไม่ต้องมากดปุ่มเปิดที่ด้านบนแล้วแค่โบกมือผ่านหนึ่งครั้งเขาจะเป็นการเปิดไฟ โบกมือค้างไว้เขาจะเป็นการปรับความสว่าง อีกหนึ่งครั้งเป็นการปิด แล้วถ้าใครรู้สึกว่าเวลาโบกแล้วไม่ค่อยติดเราสามารถใช้นิ้วในการแตะผ่านๆได้ด้วย หรืออย่างเวลามือไม่ว่างเราจะใช้แขนในการโบกผ่านก็ได้ ส่วนอีกชิ้นจะเป็นสายคาดหัวสำหรับใส่ไฟฉายลงไปเพื่อคาดหัว ตัวองศาสามารถปรับก้มเงยได้ส่วนเวลาเปิดก็กดเปิดที่ด้านบน หรือจะต่อตัวเซ็นเซอร์ในการใช้งานก็ได้ เราก็ตัวเซ็นเซอร์เหน็บไปที่ตัวสายเวลาคาดหัวเราก็แค่โบกมือผ่าน ก็ประมาณนี้สำหรับอุปกรณ์เสริมของ Wuben E เจ็ด ใครที่กดอุปกรณ์เสริมอย่าลืมกดไฟฉายด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มีมาให้ ส่วนใครที่กดตัวไฟฉายแล้วอยากได้อุปกรณ์เสริมก็ไปกดเพิ่มกันได้ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่าง